เมื่อคืนที่ผ่านมาเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยอันดับหนึ่งค่าไฟตลอดค่าไฟแพงบ้างค่าไฟบ้าง
กฟผ.ได้ปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าบริเวณภาคกลางและภาคใต้
1,200ลูก
4,800 ค่ะ
2,400
2,100จ้า จะแพงอยู่
แพงเนาะ
แพงค่ะ
แพง
ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่าไฟฟ้าจะสูง เนื่องจากการไฟฟ้าต้องลงทุนสร้างโรงไฟฟ้า ระบบสายส่งให้เพียงพอต่อความต้องการไฟฟ้าในช่วงนี้ และต้องใช้เชื้อเพลิงทุกชนิด ทั้งถูกและแพงในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งเราเรียกช่วงเวลานี้ว่า on peak
มันเหมือนกับการที่ทุกคนในหมู่บ้านแห่กันไปซื้อของที่ตลาดตอน9โมงเช้าพร้อมกันพ่อค้าแม่ค้าต้องรีบลงทุนเพิ่มทำให้ของแพงขึ้น ระบบไฟฟ้าก็เช่นกันค่ะ การที่ทุกคนแห่กันใช้ไฟในช่วงกลางวันพร้อมกัน การไฟฟ้าต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มทำให้ต้นทุนค่าไฟฟ้าสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ
แต่จริงๆมีวิธีง่ายอยู่นะครับ ก็คือเปลี่ยนเวลาซื้อของหรือย้ายกิจกรรมที่ทำได้ไปใช้ในช่วงเวลา4ทุ่มถึง9โมงเช้า วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้การไฟฟ้าไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่ม ค่าไฟฟ้าลดลง เพราะค่าไฟตอนกลางคืนถูกกว่าวันเกินครึ่ง เหมือนเราไปซื้อของตอนตลาดวายได้ของดีราคาถูก
ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะประหยัดได้จริงหรอ งั้นเรามาลองคำนวณเปรียบเทียบโดยใช้ระบบประมาณการค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เปรียบเทียบบ้านสองหลังที่ใช้หน่วยค่าไฟในปริมาณที่เท่ากันคือ 500 หน่วย ผลปรากฏว่าค่าไฟถูกกว่าถึง 10%เลยทีเดียวค่ะ
แล้วทำไมเราต้องส่งเสริมให้ใช้ไฟในช่วง off peak เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลในทุกๆด้านได้แก่ 1. ด้านพลังงานไฟฟ้า เมื่อการใช้ไฟในช่วง on peak ลดลง การไฟฟ้าไม่ต้องเร่งสร้างโรงไฟฟ้าและระบบส่งเพิ่มชะลอเงินทุนมหาศาลด้านโครงสร้าง ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าไม่สูงขึ้น ส่งผลให้ค่าไฟถูกลงในที่สุดค่ะ
และ 2 ผู้ใช้ไฟฟ้าตระหนักถึงค่าไฟฟ้ามากขึ้น ช่วงไหนที่ค่าไฟฟ้าสูงก็จะใช้อย่างระมัดระวังใช้อย่างจำเป็นทำให้ปรับเปลี่ยนกิจกรรมไปใช้ไฟฟ้าในช่วงที่มีค่าไฟฟ้าต่ำส่งผลให้เกิดการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
และถ้าหากทุกท่านสนใจอยากประหยัดค่าไฟและช่วยลดภาระประเทศในการใช้ไฟฟ้าด้วยวิธีนี้ต้องทำอย่างไรบ้าง
วิธีง่ายๆนั้นก็คือไปดูกันเลยครับ ไปติดต่อขอติดตั้งมิเตอร์ TOU ที่การไฟฟ้าใกล้บ้านคุณ
ต่อไปเอกสารที่ควรเตรียมได้แก่ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. ใบเสร็จรับเงินค่าไฟล่าสุด 4. เอกสารสิทธิในที่ดิน 5. ค่าธรรมเนียมการติดตั้ง หลังจากนั้นก็รอเจ้าหน้าที่ไปติดตั้งมิเตอร์ที่บ้านได้เลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงเล็กๆของพวกเราทุกคน จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของพวกเรา และยังช่วยให้ประเทศไม่รับภาระที่หนักเกินไป
แค่เปลี่ยนเวลาใช้ไฟ ก็ช่วยได้ทั้งตัวเราและส่วนรวม